สวัสดีครับ ใครสนใจมอเตอร์ปัดน้ำฝนสั่งได้นะครับ มีมอเตอร์ปัดน้ำฝนขายนะครับสำหรับไปทำเครื่องทำโค้กวุ้น นะครับ ดีทุกตัวครับ มอเตอร์ปัดน้ำฝนครับ ถ้าสนใจก็ถามเข้ามาได้นะครับ ปรับช้าปรับเร็วได้นะครับ อันนี้ช้านะครับ แล้วก็เร็ว นี่นะครับ ตัวปรับมอเตอร์ช้าเร็วนะครับ สนใจมอเตอร์ปัดน้ำฝนก็ถามเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์โทร แล้วก็ช่องทางติดต่อไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณครับ